วไม่เลือก กูอยากฉีกเฮือกให้ปากแหกถึงหู รับตังค์เบอร์นี้ เย็ดแม่ไปเลือกเบอร์นู้น บาทหลวงจังหู ไม่รู้พันพรือประเทศไทย เพื่อนเรียกนายกตั้งแต่ไม่ลงสมัคร ประจบแดกเหล้า <laughs> กูพอเข้าใจ พอจ่ายตังค์เม็ด มันไม่ใช่ อัปรีย์จังไรให้ตายโหงโกงกวาด ค่ารถแห่ค่าป้าย ความฉิบหายเริ่มมาเยือน หัวคะแนนกะเฟือน เอาเบี้ยไปจ่ายชาติ เลือกตั้งเสร็จกูเปิดแน่ ให้ดังทั้งหลาด ใครเอาตังค์ไปกี่บาท กูแชร์ให้ชัด โพดเควดเอ้ย อุบาทว์มาจากแม่มึง